สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รถ SUZUKI CIAZ ผมได้ทำการเอารถเข้าศูนย์นะครับ ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้าง เข้าศูนย์ครั้งนี้ครั้งที่สองนะครับ เสียตังค์ทั้งหมด สองพัน หนึ่งร้อย แปดสิบเอ็ด จุดเจ็ดสาม สตางค์นะครับ มีอะไรบ้างครับ มี เอ่อถ่ายน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่อง เขาบอกว่าเกรดพรีเมียม ตัวนี้นะครับ เข้าครั้งที่สองฟรีค่าแรงนะครับ รายละเอียดครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ